เดี๋ยวก็โดนคลื่นซัด เดี๋ยวก็เปียกอีกแน่เลยเรา ก่อนที่จะไปเขาสามมุขนะ ไม่ได้กินแล้วละ จะไม่ยอมเปียกแต่เช้า อ่ะลองให้ลองให้โหวตอีกทีสิใครอยากไปตรงไหนระหว่างเขาสามมุขกับหาดวอนภาหาดวอนภาได้ไปไกลมาก หาดวอนภา กับหาดวอนภาจะได้ดูหาดบางแสนด้วยถ้าไปเขาสามมุขได้ดูแค่เขาสามมุขอย่างเดียว ใครพิมพ์เข้ามาเดี๋ยวผมจะไปอ่านดูว่า <laughs> จะไปไหน อ่ะก้อยไปเขาสามมุขอ่า หัวไป หัวไปหาดวอนภา นะครับผม โอเคห้าสี่สามสองหนึ่ง ไม่ใช่เหรียญหายไปนะก้อยไปเขาสามมุขนะครับผม หัวไปหาดวอนภา อืมดูสิดูสิดูสิ ฮะ ก้อย <laughs> นั่นแสดงว่าต้องไปเขาสามมุขแล้วล่ะ จุดนี้คือตรงไหนตอนนี้คือแหลมแท่นนะครับผมแหลมแท่นล็อกที่ยี่สิบ เลยหาดบางแสนมาถ้ามองจากหาดบางแสนนี้จะเห็นตึกนี้ สูงสูงอยู่ฝั่งปลายหาดบางแสนมานานยังคะเพิ่งปั่นจักรยานมาสักพักหนึ่ง สวัสดีค่ะคุณชายแสนสุขวันนี้เรามาที่อื่นนะเราไม่ได้ไปแถวบ้านเรานะ เรามาจะไปเขาสามมุขแล้วเห็นไหม ทะเลสงบทะเลนิ่งเลยแถวเนี้ยเห็นไหม มันเป็นเวิ้งเป็นอ่าวอะ น้ำ ยังใส โดดลงไปเนี่ยหินแน่นอน นู่นนะเราจะปั่นไปตรงนู้น ข้างๆร้านกาแฟนะเลเทมฮิลมาเล่จุดชมวิวเขาสามมุข ผ่าน ราชนาวี เดี๋ยวเราจะปั่นจักรยานไปตรงนู้นนะ ปลายเขาตรงนู้น แต่ตอนนี้ปั่นมาถึงตรงนี้เราก็ร้อน วันนี้ท้องฟ้าแจ่มใสนะคะใช่แล้ว ท้องฟ้าแจ่มใส พาใจเบิกบาน ยิ้มให้กันในวันปีใหม่ เออเดินเดินใจเดินใจถึงกัน ไม่ได้เนื้อแต่เราได้ทำนอง ไม่ได้ตั้งใจหอบนะ นี่ โหน้ำใสแทบจะอยากเอามากินแทนน้ำเปล่าเลยเนี่ย โซนนี้เขาก็มาตกหมึกกันอยู่นะวันนี้เช้านี้เราปั่นจักรยานมาจากตรง แหลมแท่นนะครับผม ตอนนี้ระดับน้ำช่วงเช้าขึ้นสูงสุดไปแล้วตอนตีห้ายี่สิบสองนาที สูงสุด สามจุดสาม เมตรตอนนี้น่าจะประมาณ สองจุดเจ็ด สองจุดแปด นะแล้วมันจะลงไปตอน สิบเอ็ดโมง ก่อนเที่ยง ลงไปเหลือประมาณ หนึ่งจุดเก้า เมตร เราจะขึ้นไปอีกทีหนึ่ง ตอนห้าโมง ห้าโมงขึ้นสูงสุด สามจุดศูนย์ เมตร ตอนห้าโมง ขึ้นสองรอบ ขึ้นสองรอบหมายความว่าไง หมายความว่าขยะมาสองรอบ โอ้โห อุ้ย พระอาทิตย์จะโผล่พ้นยอดเขาแล้วนะนี่เห็นไหม พระอาทิตย์ขึ้นไวมาก ปกติปกติเรามาตอนเช้านี่ อ๋อ คุณนุชไปทำงานเถอะครับผม อะไรจะขนาดนั้น มันมาดูอะไรแบบ ยี่สิบสี่ชั่วโมง คือต้องใส่ใจงานมากกว่านะ ไม่ใช่มาเล่นแต่โซเชียล <laughs> อ่ะ เห็นไหม เจ้าถิ่น สวัสดีหาอะไรกินอะความสวยงาม ราวกับอยู่แคว้นทัสคานี โอ้โห ประเทศอิตาลีนะ ก่อนที่จะ เดินทางไปแต่ตรงนี้ยังดีอยู่ที่มันมันเชิงเขา ทิวเขาบังพอดี ถ้าอยากมาเริ่มต้นใหม่ที่บางแสนงานแถวนี้หาง่ายไหมหรือต้องไปหานอกพื้นที่ชอบบรรยากาศที่นี่ครับ ผมตอนสมัยที่ผมมามันช่วงโควิดนะผมก็ เขียนหนังสืออยู่แล้วก็ทำงานออนไลน์อยู่แล้ว มันงานที่อยู่ในกรุงเทพมันหายหายหมดอ่ะก็คือเรามีงานมาพร้อมเราไม่ได้มาหาที่นี่ งานหายากไหมนี่ผมว่า ค่อนข้างยากอยู่นะ ไม่เหมือนในกรุงเทพในกรุงเทพจะมีตำแหน่งงานอะไรเยอะกว่าแต่ที่นี่ งานเชิงท่องเที่ยวอะไรก็พอมีแต่ว่าผมว่ามันหายากกว่ากรุงเทพอยู่แล้วล่ะคำว่าบางแสนเขาสามมุข แต่ติดถังขยะด้วย เห็นไหมศาลเจ้าแม่สามมุข จะเป็นศาลเล็กๆนะเหมือนจะจะมีช่องขุดเจาะเข้าไปในริมเขาแล้วก็จะมีรูปปั้นรูป พระรูปอะไรเยอะแยะเลยข้างในนี้ไม่ใช่มีแค่ข้างนอกนี้นะ สำหรับวันนี้ก็ แปดโมงสามสิบเจ็ดนาทีเรามาตอนไหนเนี่ย น่าจะหนึ่งโมงครึ่งหรือเปล่า อู้อุ้ยเกือบตกเกือบชั่วโมง ก็ ไม่ได้เอาน้ำมากิน ก็วันนี้ก็จากจรกันไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวกินกาแฟหมดนี้เดี๋ยวก็ จูงจักรยานไปปั่นไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวเขาไปหาน้ำกิน